หาก็มาหอดกับมานเลยหัวหน้าเฮ็ด เฮามีแต่นกหัวจุกเนาะ
คือเฮาในนายพรานนกปลิว
ไม้ใหม่พี่น้องเอ้ย หากระเหาะ หางลูกพี่เฮ็ดไปพูที่แต่มันล่มเนาะ จะถามเบิ่งถามติดตามน้องกัน อ้าวโธ่ ได้ไก่ป่าอีก คือใช่มันหรอพี่ มันนอกเสียงซื่อๆบ่ เออเขาบอกหนึ่ง
นี่ เขานี่ลูกหนึ่ง เขาแต่ตัวนี้นี่ เด็กนี่ เขา
เลี้ยงกับอะไรแล้ว
เลี้ยงว่า มันไปเลี้ยงทองแล้วเนาะ
มึง โอ้
ไป
เลย
ไป
ไปนี่ ถ้าก็มาหอดกับมานเลยหัวหน้าเฮ็ด แล้วยังไปจอบอีกว่ะไปต่อตัวผู้อีก
ต่อไปเนาะ
สมมานายพรานนั่นน่ะเขาเนาะนายพรานจัดได้ เขามีแต่นกหัวจุกเนาะ
คือเฮาในนายพรานนกปลิว
เอาแต่ถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยถามเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้
ตอนนี้มันกินนี่แล้ว
งานนะ
แพงแฮะบ่มีหมี่
คือว่าเอาน้ำลายไปเนี่ย
เอาอย่าว่าเราสิไปหล่อแล้วใส่หมี่ ยาแล้ว บ่เจ้านั้นสิไปปัดๆหนามันเอาแนวตีเครือตีหยังโล แปลงบอลอยู่ไป สองกกกกนี่กกหนึ่งแล้วกกหนึ่งกกหนึ่ง โอ้ตีแต่ลมมาถึงตอนผักกินเนาะ นกไปกินน้ำบ่เลย
กินน้ำแล้วมันกินอิ่มมันใส่ต่อเนาะ
เฮามาอยู่เจนี่พี่น้องเอ้ยอาศัยกงไม้หล่อนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตอนนั้นนกอ่อนจุกนกอ่อนจุก เอาไว้นี่นกก่อน อาศัยมันมากงไม้หล่อนนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตกสองหนึ่ง ตกหนึ่งมาตายซ้ำมันไก่อะไรจับไก่ลง มาแล้วนี่นะ มาตกถึง พอตัวพี่น้องมันลบ ให้หน่อยคือเก่า โอ้ หมากยังหลายอยู่ สุกเต็มที่แล้ว แต่ว่าถึกช่วงมันพักตอนบ่ายโมง จักหน่อย 2-3 โมงนี่ โอ้ สุดยอดโลด บาดละโต ไก่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ไกลโพด ไกลโพด ไปไสละเนี่ย มันไกลโพดมื้อนี้ ลืมปรับหน้ากล้อง โอ้ย บ่ไหวนำลมพี่น้อง ลมไม่ได้เลย บ่ตาย โอ้ย ลม ลมก็บ่เป็นอุปสรรค ไปแล้ว มันลมพี่น้องเอ้ย คันมาเจอแต่เช้าก็สิม่วน บาดละโต แบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้ย ลืมใส่ลูก โอ้ย ยังกะ ไปแล้ว โอ้ย ต่ำ แล้ว โอ้ย พลาดไปตัวหนึ่ง นกสี่ห้าโต มีนกตัวเดียว โอ้ย เสียดาย ล้มเลยนะ จังหวะมันบับบาดเดียว มันบ่ถืกดอกแบบนี้ คันล้มแนวนี้ นกเข้าอยู่แต่ว่าบ่เห็นมัน มันล้ม สองโตสามโตแล้วงานนะพี่น้องเอ้ย โอ้ จักเห็นไปไสแล้ว นกหัวจุก มันล้มหลาย บ่ฮู้ว่านกเข้านกตีงบ่ตีง โอ้ ถืกข้าง ตำง่าไม้ตัวทางหน้าก่อน ไปเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ตกสี่ตกห้าแล้ว เดี๋ยวยิงตกสอง เฮายิงตกประมาณสี่โตห้าโต นกกำลังมันจะเข้า หลายดีพวก ตีแต่มันล้มซื่อๆ เด้ เก็บก่อนจะหมดจื้อ มีแต่นกหัวจุก ม่วนนักแบบนี้ หนึ่ง สอง สอง อุ๊ย สาม สี่ ค้างบ่ตัวนี้ โอ้ มันค้าง ตัวหนึ่งยังค้างอยู่เลย ว่ายิงตกห้าโตบ่ หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ สี่ ห้า นั่งอยู่ก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังม่วน ตีแต่ลมอย่างเดียว โอ้ เสียงลมนะ มันลมโพด ใช่แล้ว มันลมบ่พี่น้องเอ้ย จักตายจักบ่ตาย จักตกบ่ตก บ่ฮู้ โอ้ โอ้ย ลมเอ้ย ลม ลมแท้ลมว่าพี่น้องเอ้ย โอ้ คืออีบ่เนี่ย โธ่ ลมพายุอะไรแบบนี้ โอ้ย แนวใดสิยิงถืก โอ้ ตุ๊ ยอม ยอม ยอมแนวนี้ พี่เฮาบ่เห็นบ่ต่ำ ลุกลงต่ำๆ ไปเถอะ มันลงฮอดลุ่มเลย บ่ตก บ่ตก มันลมโพดพี่น้องเอ้ย อยู่บนกาย โอ้โธ่ไวขนาดพี่น้องเอ้ย ดอกว่าคอยยิงเอาพี่น้องเอ้ย ใช่เม็ดนะ โอ้ยบังงาหล่อนนะคันยิงงาหล่อนท่านตัวนั้น
มันบ่อยากเห็นนะสงสัย
ฮะ
เฮ้ยนี่ละ
ยังข้างตัวหนึ่ง
ก็เก็บแล้วตัวคนนี้สู้บอก
เก็บเลย ตัวเดียวแล้วว่าตก
อยู่แล้ว
เฮ้ยช่างกันนี่นะ
อ้าวจะหน่อยจานไก่มาเนี่ย อ้าว จะหน่อยคนนี้จะไปหลอกอยู่ ฮะ
เดี๋ยวมาสิเทศคักๆก่อน ข้างตัวหนึ่งยังข้างอยู่อ้าวไม่ให้อันนี้ กินกับลาบคักได้นี่เลยกับก้อยกับลาบ
พยาเข้าก็ อมข้าวแห้งเด้อ
นี่กับลาบไก่
นี่กับตัวหนึ่ง
มันเป็นอยู่
จะอยู่หอดใจหอดแรงบ่นี่
อยู่เบิ่งกันแล้ว
นะโอเคจ้ะ
ไปเลาะไก่ขึ้นนั่นก็วันไก่ไปโตตรงนี้
จานไก่มันมาเคลียร์จะอยู่คักๆแล้วเด้อ
เออขอยสิ
ไก่มาเคลียร์ไก่มาเคลียร์
แซมบังคักๆอยู่ มันสิลงมาอยู่บ่ล่ะ
อ้า
มันสายมัน
เป็นว่ายันไก่เคลียร์ไปเลย
มันชายมันหากินเลย
อยู่กอง พยายามเก็บยากนะบ่ยิงกระจายเบื้องนี้นะ เบื้องนี้นะยามเก็บยาก
บ่ยากง่าย จะได้มันถือ มันเพียงลีอยู่ลูก
บ่ คอยว่าอย่างงี้ยามมันเก็บยาก
โอ้ยยิงแล้วนะก็จะลงเก็บก็
นะไปเลย
จับตัวห้องตัว
แป้งหางเขาก่อน ทีมงานเรา เฮ็ดอันนี้เพราะว่าเมื่อเช้านี่ไก่เคลียร์เต็มเบิดเพิ่นมาทะเบียน มันกินบักให้พี่น้องเอ้ยจังว่าเพิ่นได้ไก่ผู้ไก่แม่ตัวหนึง เฮาพุ่นละสิทางอยู่บ่อนเก่าเฮา แป้งบ่อนคักๆก่อน เพราะว่าอาศัยเห็นกุกไม้หล่อนนะ ซ้ำสิยิง อาศัยหนองนกบ่เข้า อาศัยว่ายิงกกหลอนนี่มันบังไว้หน่อย แล้วก็สิตัดตัวนี้หน่อยหนึ่ง นี่พวกหลอนนี่มันโอเคแล้วกับตัดหยอดๆเนี่ยก็พอแล้วอะไรพี่น้องเอ้ยห่างเนาะ ตะกี้มันเขาหลอนนี่ ยิงก็บ่ได้ตาแต่เขาเนี่ยกันนี่โอ้ยมานี่เสร็จเบิด ก็พวกเทิงนี่แหละ อ้าวจะถาเบิ่งถาติดตามบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นจังได ได้จัก20แต้มเนี่ยก็โอเคแล้ววันนี้ ถ้าก็ได้นก10ปลายตัวหน่อยหนึ่ง11 12ตัว เพราะว่าแรงๆมาละไก่มันเขาอยู่เกาะมันพอมันเขียสะอยู่ทีมงานเขาก็เกียมอยู่ แล้วนายพรานผู้หนึ่งไปลัดแล้วไปลัดแรงแล้ว ค่ำๆจังสิลงมาเบิ่งบางเพิ่นว่า การนอนต่อก็บ่ได้เป็น2คืน แล้ว ตาย จักไปไสแล้ว สวยสดนี่ ตกพี่น้อง โอ้ย มันยิงมันก็บ่ไปเนาะ นกบ่ทำนิ่งพี่น้องเอ้ย ใจร้อนหน่อยหนึ่ง ตกแล้ว คืออยู่บ่แบบนี้พี่น้องเอ้ย ตก อยู่ ประมาณ 10 นาทีแล้วบ่เห็นนกเข้า เพราะว่ามันลมโพดพี่น้องเอ้ย สินั่งท่าอยู่นี่ ซ้ำนายพรานเฮามาแต่เลาะแล้วก็สิพากันกลับ จักค่ำจักบ่ค่ำก็บ่ทันฮู้คือกัน เพิ่นยังไปเลาะอยู่ แล้วเฮาสิท่าเบิ่งตอนสิแลงๆ บางเทื่อก็ฮอกเข้า นก ป๊อโธ่ นกแซวๆ อยู่ มันบ่ยอมมาพี้พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮายิงมันแตกเออโลด ขนาด โอ้ โอ้ ต่ำมันเฉย ปืนตกต่ำแหละ ลมอ่อนกว่า มันกลับมาเกิด ที่แต่บ่เห็น โอ้ ตาย บ่ได้ใส่ลูก โอ้ย จักแนวใด โอ้ย บ่ถืกเลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย แนวใด บ้า เริ่มหนักแล้ว โอ้ย แน่ สูงโพดบ่ ลองเป้าก่อน ไปเก็บนกก่อนพี่น้องเอ้ย ตกประมาณสี่โตห้าโตแล้ว จนในวุฒมันสิจื้อ หรือบ่ก็ย้านมีแนวกิน ย้านกระจ้อนกิน มันลมโพดมื้อหนึ่งนี่ แต่ว่ายังพอยิงได้อยู่ จับจังหวะยิงเอา นี่ก็ยังอยู่ในกกนะ แต่ว่ามันบ่ออกมา มันอยู่ในบุญสลาม คันมันเข้างาหล่อนตัวนี้นะโอเค 100% แถวนี้ แต่ว่าอยู่ในนี่หายาก บ่สิไปเก็บก่อน โอ้ยนกเขาเว้ย นกเขาพี่น้องเอ้ย ยัง มีตั้งแต่นกหัวจุกพี่น้องเอ้ยความจุกหัวจุก ตกคือว่า 3-4 บ่ บ่แน่ใจคือกัน อยู่งานนี่ก็ตัวหนึ่ง คือว่างาอันนี้ ตกก็ต้องตกลงอยู่แล้ว โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย ลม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  ทางนั้นเป็นโคก ถ้านั่นก่อน ถ้านายพรานนำมาแต่เลาะก่อนจักเพิ่นมานบ่มานหากได้ยินเสียงอยู่บาดหนึ่งต่ำ ทางพุ่นแหละโน่นๆโคกพู้น บางเทื่อเพิ่นมาแล้วก็สิกลับพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแน่เพราะว่า มัน 3-4 โมง 4 โมงปลายแล้วตอนนี้นะ หรือว่า 16 โมงตอนเย็นนั่นแหละ 4 โมงเย็น พี่เฮาก็นั่งอยู่พากันจมหิวข้าวจักหน่อยสิบางเทื่อแหละถ้าเพิ่นบ่อันนี้โทรมาแล้วเฮาสิไปถามเพิ่นอยู่รถ ถือว่ามานอยู่ในประมาณ 30อยู่นี่และอยู่บ่อนภูตัวทมิตนั่นแม่นตอนหามานั่นแม่นได้ประมาณ20โตก็ถือว่าโอเคอยู่ มีไก่ป่ามีหยังแหน่ ฮะ อ่ะกลับก่อนพี่น้องบัดนี้ เพิ่นเดินทางนะเพราะว่าเพิ่นโทรเช็คกันทางนั้นว่าถ่าอยู่รถ มีแต่โคก แต่ว่าโคกอันนี้โคกบ่มีสัตว์ก็ทางไฮหลาย อันนี้แม่น เขาเอิ้นหยังแคมหวยบ่หรือว่าเปิ้นผู้ พุ่นแหละรถเขาจอดอยู่พุ่น เมื่อก่อนนี่เขามายิงกกนี่แหละมาให้ แต่มันเบิดล่ะเลยยับไปหน่อยหนึ่ง ฮะ นั่นแหละวะ ขี่รถมาเบื้องนี่เลย โอ้ก็ให้ตัวนี้คันบ่คนก่อนเนาะ คักเด้อนี่เด้มาให้ใหญ่นี่ นกนี่เต็มยังแต่กกนั่นกำลังปลงใบทางนั้น ว่านอจอดรถ โอ้ กระทางให้พี่น้องเอ้ย จะน้อยเดือน4เดือน5นี่ก็แป้นเติดแล้ว ตะกี้เป็นบอนหากินนั่นแหละทางนี้ แต่ว่าปีนี้บ่ได้มาเข้าทางไฮไลท์ ถ้าเบิ่งแต่กกนั่นกกนั่นโอ้คักบางก็หลายทางนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ย สิเดินทางกลับบัดนี้ฮอดบ่อนจอดรถแล้ว ถือว่า มานสุขวะ มันล่มโพดแล้วก็พากันกลับ แต่พาใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นมาถ่ายอยู่รถแล้วก็พากันลงมา ยิงนกต่ออยู่นี่ก็ได้อยู่ประมาณ30นี่แหละ ในการไก่ปอกไก่ปลาเนี่ย ถือว่ามานมื้อนี้บ่ลุบ เฮาก็มานแต่นกน้อยเพิ่นมานนกใหญ่ จังพอกันเถอะนะพี่น้องเอ้ย ใช่เลยเพิ่นน่ะ ก็เห็นแต่รถ วู้
รับประทานอาหารเที่ยง ของเรา
โอ้หอนกกนี่เป็นเจ้าน้อยโปะเป็นนะนี่เนาะปงใบใหม่เนี่ยนี่ จนบ่มีหม่องดีไว้คงมันแปลน